วันที่ 25 มีนาคม 2557 เวลา 14:03 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินไปยังตึกภปร.ชั้น 18 โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พระภิกษุผู้บริจาคโลหิตครบ 100 ครั้ง เข้าเฝ้ารับพระราชทานพัดกาชาดสัมมนาคุณชั้นที่ 1 และผู้มีอุปการะคุณต่อสภากาชาดไทย เข้าเฝ้ารับพระราชทานเหรียญกาชาดสัมมนาคุณชั้นที่ 1 รวมจำนวน 38 ราย เข้าเฝ้ารับพระราชทานเหรียญกาชาดสรรเสริญจำนวน 6 ราย ทายาทผู้บริจาคดวงตาและอวัยวะ เข้าเฝ้ารับพระราชทานประกาศนียบัตร เข็ม และบัตรสมาชิกกิตติมาศักดิ์จำนวน 59 ราย และคณะบุคคลเข้าเฝ้าทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระญาณสังวรเจริญสุวัฒโนสภากาชาดไทย ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นางสาวกัญญากรอรุณโรจน์ผู้ช่วยกรรมการ ผู้จัดการบริษัทมีเดียวิชั่น 1994 จำกัด และนางสาวสิตางจันทรากูล เข้าเฝ้าน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายรถตู้โดยสารจำนวน 1 คัน เพื่อใช้ในกิจการของศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย ต่อจากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้คณะบุคคลเข้าเฝ้าทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศล สมทบทุนก่อสร้างอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย และสมทบทุนสร้างศูนย์รักษาพยาบาลรวม เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระพันวษาอายิกาเจ้า 150 ปี โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา และทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายสำเนาโฉนดที่ดิน รวม 12 คณะ และนายกเหล่ากาชาดจังหวัดที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่ เข้าเฝ้ารับพระราชทานเข็มกลัด พระนามาภิไธย สธ.ฝังเพชร จำนวน 20 ราย หลังจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องประชุมใหญ่ ทรงเป็นประธานการประชุมกรรมการสภากาชาดไทย ครั้งที่ 312 เพื่อพิจารณาวาระการประชุมอาทิ รายงานความก้าวหน้า งานก่อสร้างโครงการพัฒนา โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย รายงานความก้าวหน้า โครงการจัดสร้างศูนย์ผลิตผลิตภัณฑ์จากพลาสมาของศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย รายงานความก้าวหน้า การเตรียมความพร้อม อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย